Morning สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเลยนะคะ วันนี้อยู่กับน้องแนนดาและน้องนี่อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะก็จะดีใจเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่านับถอยหลัง 24 ชั่วโมง เตรียมบินไปอังกฤษค่ะ แล้วก็ขอต้อนรับทุกคนค่ะ เข้าสู่โอ้โห England เป็นไงฉันก็ทำตามสัญญานะ บินเดือนละ1ประเทศ แต่ว่าประเทศนี้นะเป็นประเทศที่แบบใฝ่ฝันมาเนิ่นนานนะ ไม่คิดมาก่อนว่าแบบจะได้ไปในเร็ววันขนาดนี้ แล้วแบบเป็นทริปที่จับพลัดจับผลูสุดๆ ชวนเพื่อนแค่คนนี้ อีกคนนึงอยากไปด้วย อีกคนนึงไปด้วย ไปไปมาล้าเต็มไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าทริปนี้นะจะมีพี่นัทตามมา แล้วก็จะมีแม่มิวกี้ตามมา จะมีแบบอีกหลากหลายคนตามมาแล้วเดี๋ยวฝากติดตามในโอ้โห EP ถัดๆไปว่าจะมีใครมาเพิ่มบ้าง แต่เช่นเคยนะคะ จะบินทั้งทีดิฉันก็จะต้องทำงานทำการ ก่อนบินก็ต้องโกยก่อนนะคะ เพราะว่าไปแต่ละทริปแต่ละทีเนี่ยค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง ไม่ว่าจะเป็นตั๋วที่พักต่างๆนานาคือตอนนี้ที่นันไปมันเป็น high season ของเขาด้วย คือคนทั่วยุโรปเขาก็ไปเที่ยวกันที่ลอนดอนหมดเลย ทุกอย่างแพงหมด up price ขึ้นมาแบบสุดๆเลยนะคะที่ฉันเตรียมของรอแล้ว เตรียมของรอแล้วเตรียมจัดกระเป๋าแต่ยังไม่ได้จัดไปอังกฤษไง
ไปไหนอ่ะ อุ้ยไปด้วย
ฉันรู้อยู่แล้วว่าแกไปแต่แกไม่มีวีซ่า วีซ่าแกยังไม่ได้
ตามรอยอินเดียก็คือวีซ่านิสายังไม่ออกเดี๋ยวมาดูกันว่านิสาจะบินตามได้วันไหน
เอาเหอะ พี่นัทอะนะทำวีซ่านะ
ฉันงงละเออ
จ่ายด่วนด้วยนะ แต่ว่ายังไม่ได้ แล้วก็ไม่รู้จะได้เมื่อไหร่ด้วย เพราะว่าคนอื่นที่จ่ายด่วนได้กันหมดแล้วยกเว้นนาง
ใช่
แต่ก่อนจะไปทำงานทำการนะคะ แดดเมืองไทยมันร้อน หรือว่าจริงๆแล้วแดดอยู่ที่ไหนก็ร้อน แล้วก็เป็นแสง UV ที่แบบทำลายผิวสุดๆนะคะ เราก็จะลงตัวนี้เลยนะคะ
Gravich Melasma Corrective.
SPF 50 บวก PA 4 บวก จริงๆแล้วว่าครีมกันแดดอะอยู่ไหนทำอะไรก็ต้องทา เขามี2สูตรจริงๆแล้วอะ
อ๋อเหรอสุดไหนอีก
ของ Gravich อะเขามีสีเทาด้วยสำหรับผิวแพ้ง่าย
สูตรสีเทาเหมาะสำหรับคนเป็นสิว
ตัวนี้นะเขาเป็นกันแดดสูตรไฮบริดใหม่ล่าสุดของแบรนด์ Gravich เลยค่ะ เกลี่ยง่ายเนี่ยเห็นปะและที่สำคัญคือเป็น SPF 50 บวก PA 4 บวก ก็คือแบบ ป้องกันแล้วป้องกันอีกอะเธอ ตัวนี้นะคะเขาจะช่วยเสริมสร้างการปกป้องผิวค่ะ จากรังสี UVA 1 UVA 2 UVB ผิวแพ้ง่ายเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะคะ คือเนื้อบางเบาเกลี่ยง่ายมาก คือแบบเนี่ยไม่เป็นคราบเลย คือเกลี่ยง่ายมากๆเลยอะใช้ร่วมกับสกินแคร์ตัวอื่นก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นสกินแคร์ของ Gravich ก็ได้นะคะ แต่แนนชอบ feeling หลังจากทาเสร็จอะหน้ามันจะมีความแบบเนี่ยดิฉ่ำๆขึ้นมานิดนึงอะ แล้วเมื่อกี้นั่นบีบแค่นิดเดียวเท่านั้นอะก็คือแบบทั่วใบหน้าเลยอะใช้นิดเดียวเอาอยู่มาก คือตัวเนี้ยเขาจะช่วยป้องกันฝ้านะ และยังไม่พอนะคะมีส่วนผสมนะคะ ที่ช่วยลดการเกิดฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆนะคะ หรือว่าผิวไม่เรียบเนียนอีกด้วยนะคะ หรือว่าสีผิวไม่สม่ำเสมอนะคะ ชอบอีกอย่างหนึ่งคือเขาว่าช่วยควบคุมความมันของใบหน้าเราด้วยนะ กันน้ำกันเหงื่อที่สำคัญเขาเคลือบอยู่บนชั้นผิวนะคะ ที่จะสะท้อนนะคะ และช่วยดูดซับแสง UV และอย่างดิฉันเป็น FC แฟนพันธุ์แท้ของ Gravich นะคะโทนเนอร์บำรุง วิตามินต่างๆนานาในเมื่อเขาออกกันแดดตัวใหม่มาก็ไม่พลาดอยู่แล้วนะคะ ทริปนี้ก็จะพกไปด้วยค่ะ อ่ะทุกคนหลังจากที่ไปถ่ายงานตอนเช้ามานะคะ แล้วก็กลับมาขึ้นหน้า แล้วก็ถ่ายไปอีกงานหนึ่งตอนนี้นับถอยหลังเตรียมตัวจะบินพรุ่งนี้เช้านะคะ เราก็เพิ่งมีเวลาทำการจัดกระเป๋าเนาะมานี่เลยชุดชั้นในต่างๆนานาก็ไว้ใจใส่ใจนะคะ จากนั้นเราก็เอาชุดนอนแต่ว่ารอบนี้นะเอาชุดนอนไป 3 เซตไป 10 วันก็กะว่าใส่เซตละ 3 วันนะคะ แล้วก็ชุดคือต้องบอกว่าอากาศที่อังกฤษนะคะ ตอนนี้เป็น summer นะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็น high season ของเขาก็คือว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่ควรค่าควรจะไปในประเทศอังกฤษก็คือเต็มเกือบหมดอ่ะแล้วนี่ก็คือเครื่องอาบน้ำเอาใส่มาแล้วเสื้อผ้าก็จะน้อยชิ้นหน่อยอะไรหน่อยกระเป๋าค่ะไปมักจะเหลือแน่นอน เพราะว่าเราเตรียมกะไปช้อปปิ้งนะคะทริปนี้เป็นทริปวันเกิดด้วยคือแบบวันเกิดปีนี้อยากให้ของขวัญอะไรกับตัวเองซะหน่อย อยากไปใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองนอกฉันก็เลยเลือกเป็นที่อังกฤษ England นะคะถุงเท้าเอาไปเท่านี้เลยก็คือ 10 วัน 10 คู่เอาไปเผื่อไว้ก่อน คือนั้นไป 10 วัน แต่ว่าเนี่ยเสื้อผ้าที่นันเอาไปอ่ะมี 7 ชุดนะคะ เดี๋ยวไปซื้อใหม่อยู่แล้วที่นู่น แต่ว่าอะไรก็จะมีเสื้อคลุมเผื่อหนาวคืออังกฤษอ่ะมันแปลกตรงที่ว่าตอนกลางวันอ่ะจะร้อนนิดนึงส่วนตกกลางคืนปุ๊บลมมันจะเย็น feel พระอาทิตย์ไม่มีอ่ะนึกออกปะมันก็จะหนาวเหน็บเลย ชุดละตรงละตีเตรียมไว้ก่อนเผื่อไปเจอฝอที่นู่นเผื่อเขาชวนดงชวนเดทอะไรอย่างเงี้ยรอดู นี่ฉันเตรียมชุดพเด็จด้วยนะก็คือชุดเพชรเผื่อจะแบบได้ไปแซบแล้วก็อะไรไป <laughs> ที่ตรวจโควิด เชื่อไหมตั้งแต่มีโควิดมานะ ฉันชอบตรวจโควิดมาก แนนแทงจมูกอะจนรู้สึกว่าแบบไม่เจ็บ ฉันแทงถูกต้อง ฉันแทงถูกหลักปลั๊กหัวเปลี่ยนห้ามลืมเด็ดขาดต้องเอาไปด้วย ยาสามัญประจำบ้านต่างๆ แล้วก็คือเอาไปทุกทริป แล้วก็บราใส่ใจ บราใส่ใจปัจจุบันนี้มี 3 สีแล้วนะคะ สีเนื้อสีดำสีน้ำตาลค่ะ ใส่แล้วอกสวยแน่นอน100 ล้านเปอร์เซ็นต์ ที่ม้วนผม แล้วก็เดี๋ยวเอาไดร์เป่าผมไปด้วยแต่ว่ากลัวมากเลยอ่ะ ไม่แน่ใจ คืออย่างอเมริกาแนนพกไดสันไปใช่ปะก็คือใช้ไม่ได้นะ เพราะว่าแรงไฟฟ้าของที่นู่นอ่ะ อ่อนกว่าของไทย เสียบไดสันก็คือไม่ติดก็คือต้องยังไงก็ยังต้องใช้ไดร์เป่าผมของโรงแรมอยู่ดี นานกว่าจะเป่าเสร็จอ่ะ หมดแล้วเหรอ กระเป๋าตอนนี้เราเหลือนะคะ1พื้นที่2พื้นที่ใหญ่นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวมาดูกันว่าขากลับจะเป็นยังไงนะจ๊ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่สนามบินจ้า มีเรื่องพีคค่ะ เช็คอินเสร็จปุ๊บ นี่กำลังจะแจกจ่ายเงินที่ฉันแลกมาด้วยความแบบ first time เนาะกับอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอังกฤษอยู่ยุโรปก็เลยไปแลกมาก็คือยูโรแบบบื้อทื่ออ่ะ อันเนี้ยจะจำขึ้นใจจนวันตายเลยว่า ไปอังกฤษต้องเงินปอนด์ไม่ใช่ยูโร ความโง่แลกมาคือ แล้วแลกมาเยอะด้วยนะ เพราะว่าอะไรมันน่าเพื่อนทุกคนไม่ต้องแลก เดี๋ยวดิฉันแลกให้ แล้วทุกคนก็มาแลกกับดิฉันนะ กูเสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายค่าเงินเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา โอ้ตาย กูจะมากินกำไรกับเพื่อนหน่อย5 บาท10 บาท ขาดทุนต้องคืนเขาอีก กูอยากปาดน้ำตา จำขึ้นใจ ว่าไปอังกฤษเงินปอนด์เอาละโอ้โห อิงแลนด์นะคะ เราก็มีสมาชิกเป็นเจ๊ขวัญนะคะ เจ๊ขวัญจะอยู่กับเราไปเรื่อยๆนะคะ จะเป็นเหมือนแบบว่าแขกรับเชิญหลักละกันขอใช้คำนี้ แล้วก็มีเจ๊ฝน เจ๊ฝนอยู่นู่น <laughs> เรากำลังจะขึ้นเครื่องบินตรงนะคะ รอบนี้แนนนั่งการบินไทยนะคะทุกคน แล้วก็คือบินตรง 12 ชั่วโมง แล้วทำไม ฉันนั่งอีโค หลังแข็งไหมมาดูกัน เดี๋ยวตอนนี้ final call แล้วเดี๋ยวฉันจะต้องไปแล้วฉันต้องไปแล้วทุกคนเดี๋ยวรีบมานะเดี๋ยวเราขึ้นมาอยู่บนที่นั่งแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวแนะนำก่อนผู้ร่วมชีวิตคนหนึ่งค่ะเจ๊เก๋นะคะพี่สาวอีกคนหนึ่งนะคะ ของน้องแนนทริปนี้จะมีความรู้นิดนึงแล้วก็จะไปถูกหลักตรงตามนะคะ ทุกๆอย่างแล้วก็จะเป็นสถานที่ที่แบบเวลาเล่าเรื่องอะไรไปจะมีความรู้อะไรอย่างเงี้ยก็เพราะว่าเจ๊เก๋เขาเป็นไกด์นะคะ ก็เลยจะรู้สถานที่นู่นนี่นั่นโน่นแล้วแบบรู้ลึกกว่าฉันละกันเอาง่ายๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเจ๊เก๋เก่งภาษาอังกฤษจ้ะแต่ว่าทริปนี้จะสนุกแน่นอนกับโอ้โหอิงแลนด์นะคะ อีก 11 ชั่วโมงเราจะมาเจอกันโชคดีนะที่ฉัน ทา Gravich มานะจ๊ะกันแดดแน่นอนนะคะ เพราะว่าตอนนี้แสงเราบินตอนเที่ยง แสง UV อยู่รอบตัวเราค่ะ แม้แต่ใส่แมสนะคะ ก็จะไม่อับไม่อบไม่ชื้นไม่เหนียวไม่เหนอะหนะนะคะ เพราะว่าเขามีสารป้องกันผิวบำรุงผิวไปในตัวด้วย น้องขวัญสู้สู้น้องขวัญสู้ตาย 11 ชั่วโมง ไหวยัง เอือด น้ำตกแองเกล่าไม่อยู่ที่อเมริกา แต่อยู่ที่หน้าขวัญ อาหารมื้อแรกของเราบนเครื่องนะคะ ก็จะเป็นพาสต้าแล้วก็กุ้งผัดซอสนะคะ ลาบแล้วก็ขนมนะจ๊ะ มีเนย มีขนมปังต่างๆนานา อันนี้เป็นมัสมั่นไก่นะคะ แล้วก็ทุกอย่างก็เหมือนกันค่ะ จริงๆการนั่งแบบ eco อ่ะก็สามารถขอน้ำแบบแอลกอฮอล์เขาได้นะ จะมีเป็นไวน์แดงไวน์ขาว แล้วมีอะไรอีกเจ๊ ก็เป็นพวกน้ำแบบโค้กสไปซ์อะไรอย่างเงี้ยมีคือขอได้หมดเลย แต่ว่า BC อ่ะเขาก็จะแบบว่า ประเคนเสิร์ฟตลอดเลย แต่อันนี้เขาจะมาเป็นรอบๆในการแจกอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะฉันว่ารสชาติอาหารก็พอๆกันนะจริงๆมันไม่ได้หรูมากมายอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ และรอบนี้ที่ดิฉันทำการบ้านมาอย่างดีนะคะ ก็คือ แวะซื้อมาม่าที่สนามบิน เอาจริงๆคือตอนแรกยังเถียงกับตัวเองว่าแบบหุยที่สนามบินกระปุกละ80และซื้อมารสต้มยำนะคะ แล้วก็รสหมูสับเจ้านี่มันจะเป็นอะไรที่เยียวยาหัวใจฉันสุดๆกับการนั่ง 12 ชั่วโมงที่แบบสุดแสนจะปวดหลัง คือนั่งอ่ะนั่งได้ แบบหลับแล้วตื่นตื่นแล้วดูหนังไป3เรื่องละอะแต่ว่า เราได้มาม่ามาช่วยชีวิตค่ะ แล้วตอนเนี้ยฉันเชื่อว่าคนทั้งลำอ่ะกำลังสูดลมหายใจแบบ ต้นทางมันอยู่ไหนทำไมมันหอมแบบนี้ หนึ่งในนั้นก็คือเจ๊ขวัญ เจ๊ขวัญได้กินมาม่าฉันใช่ไหม ฉันจะแบ่งเธอแน่นอนเจ๊ขวัญ ฉันผู้กินไม่หยุดเวลาบินไฟไกลๆอะค่ะ เขาจะเสิร์ฟเป็น2รอบนะคะ แล้วก็มี snack ให้รอบนึงอะไรเงี้ย รอบนี้ก็กินเป็นกุ้งผัดฉ่านะคะ คือกลิ่นกุ้งแบบ กลิ่นเผ็ดมันเร้าร้อนดีอะค่ะแม่ ข้อดีของการนั่งการบินไทยนะคะ ก็คือว่าอาหารอร่อย ถูกปากคนไทย เหลือเวลาแค่4ชั่วโมงเท่านั้น ฉันนั่งผ่านพ้นมา8ชั่วโมงแล้ว ฉันเก่งมาก ยายแนนเก่งมาก และแล้วตอนนี้เราก็หลุดพ้นตม.มานะคะ เอากระเป๋าเรียบร้อยแล้วค่ะ จะบอกว่าตม.ที่อังกฤษเขาก็ถามแบบชิลเลยนะ ว่าแบบมากี่วันไปที่ไหน 2ประโยค เท่านั้น แล้วก็ปั๊มตุ้งเข้าประเทศได้เลย ตอนนี้เราอะนัดคนรถมาแล้วว่าเข้าเมือง เพราะว่าจากที่สนามบินเข้าเมืองไปอะจะประมาณ1ชั่วโมงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทานกัน แต่ว่าโชคดีที่มาตอนซัมเมอร์ พระอาทิตย์ยังจะสว่างอยู่จนถึงประมาณ3ทุ่มนะจ๊ะ ตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มครึ่งนะคะ ดูท้องฟ้า สวยมาก ฟ้าแรก ถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่พักของเราสวยมาก บ้านเมืองนางสวยไปปะ ตอนนี้ที่ถ่ายอยู่ทุกคนเป็นเวลา 3 ทุ่มจะ 4 ทุ่ม ฟ้ายังไม่มืด ฉันรักอังกฤษตอน summer มากๆ บ้านเมืองเขาสวยไปปะวะ อันนี้บ้านเมืองสวยมากแบบผู้ดีอังกฤษมีอยู่จริง ตึกราบ้านช่องคือถ่ายรูปได้ทุกมุม เอางี้เดี๋ยวเราเข้าห้องเดี๋ยวพาไปดูห้องดีกว่าว่าห้องที่แนนจองมาจะเป็นยังไงนะคะ แก นี่มันสตูดิโอหรือเปล่า มันเหมือนสตูดิโออะ สวยจัง ดูดิ สวยมากเลยอะโรงแรมนะคะ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ เราพักกันที่โรงแรมชื่อว่า
แกรนด์รอยัลไฮพาร์ค
โอเค ในห้องนี้เต้นแดน เป็นโซน อุ้ย สวยมาก อันนี้โซนนั่งพักนั่งเล่น นี่โซนนั่งพักนั่งเล่น พาดูห้องกันดีกว่าค่ะ อุ๊ย ห้องน่ารักมาก มีบันไดเปิดมาปุ๊บนี่ เจอห้องน้ำก่อน เฮ้ย ห้องน้ำถือว่าไม่น่าเกลียดนะ นี่อ่างอาบน้ำ ฝักบงฝักบัว แล้วก็เดินขึ้นไป ตุ๊ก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  แบบนี้ แล้วก็เป็นเตียงอยู่นี่ ด้วยความที่เราอยู่ชั้น หนึ่งหน้าต่างมันสูงไปปะวะ หน้าต่างมันสูงไปไหมเดี๋ยวเทียบไปดูหน้าต่างมันอยู่ตรงนี้นี่ นี่ สูงมากเลยนะ เตียงอ่ะ น่าจะแบบไม่ถึง5 ฟุตปะตอนนี้ก็คือตู้ เสื้อผ้าอันน้อยนิดของเขา แต่ก็ถือว่าโอเคนะรวมๆวิวห้องก็ถือว่าโอเค เพราะว่ามีแอร์มีอะไรอย่างนี้ แล้วก็เดินลงไปเป็นตรงนี้ ตุ๊ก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  Morning ค่ะทุกคนเมื่อวานนะคะ ที่หลังจากพา room tour เสร็จปุ๊บ เราก็ไปหาอะไรกินแล้วก็กลับเข้ามานอนป๊อกกี้เลยนะ วันนี้ก็เดี๋ยวออกไปเที่ยวนะคะ จริงๆ คลิปเนี้ยจริงๆ ต้องตัดจบตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะที่พา room tour แต่ฉันรู้สึกว่า FC จะน้อยจิตน้อยใจ พาเที่ยวน้อยมากอะไรมากอ่ะวันนี้ไปจุดไฮไลท์เป็นแบบ tourism เลยนะแนนชอบไปเที่ยวแบบ tourist นะ เพราะแนนรู้สึกว่าแบบก็เขาจัดมาแล้วมันเป็นจุดไฮไลท์เขาแล้วทำให้ดูแล้วจะไปทำอะไร ได้ยินทุกคนพูดไปหมดแล้วแหละว่าแบบไปอีหินเนี้ยหิน Stonehenge เนี่ยก็แค่หิน ขอไปดูก่อนได้ไหม อย่าเพิ่งตัดสินให้ได้ไหมว่ามันคือแค่หิน อ้าวก็ไม่เคยเห็นนะ อยากเห็นเหมือนกัน ขอไปเห็นกับตาได้ไหมมันใหญ่เท่าไหนไม่รู้จักดาวตั้งจริงหรือไม่ ขอไปวิเคราะห์เองได้ไหม ขอไปดูนะนะจ๊ะ เดี๋ยวพาไปดูกันนะคะ หน้าเสร็จแล้วสวยแล้วเด้งแล้วก็กันแดดเราด้วยจาก Gravich นะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะมุ่งหน้าไปดูสโตนเฮจกันเนาะแต่ว่าตัดภาพมา เจ๊ขวัญ
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วค่ะ
ตอนนัด8 โมง
จะเสร็จแล้วค่ะ
กูไม่ได้ไปนอนกับอีฝนเลยตันตันเริ่มเห็นหินแล้วนะคะ ใกล้แล้ว เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ เอามิดแล้ว มิดหายไปแล้ว ไปไปไป ใครบอกว่า summer summer ยังไง
Summer ยังไง
17 องศา
เอามาแต่ชุด summer จริง
หน้าหนาวที่นี่คือเท่าไหร่อ่ะน้ำหิมะตก
หน้าหนาวที่นี่ประมาณเลขตัวเดียววะ ถึงติดลบไหมเจ้เลขตัวเดียวถึงติดลบได้
ๆได้
แผนที่เขาเวอร์อยู่นะ ถึงแผนที่
เดินไป shuttle bus
อลังการมาก แต่ว่าเราไม่ต้องเดินนะ ไป shuttle bus ดีกว่าเรา
ไม่
อากาศดีแค่ไหนก็ไม่เดิน
เดินเปลือง
ไปค่ะ shuttle bus อ่ะ ขอเล่านิดนึงนะคะว่าการมาสโตนเฮนะคะ ต้องเสียค่าเข้านะคะทุกคนอยู่ที่ 21.8 นะคะ ปอนด์1ปอนด์เท่ากับ 45 44 จุดกลางกลางอ่ะแนนก็เลยปัดเป็น 45 ไปเลยนะคะ แต่ว่าก็โหดอยู่นะ แก้วซาบัก1แก้วเท่ากับ 3 ปอนด์อะไรอย่างเงี้ย คือแบบก็โหดละ 45 คูณ 3 ไปเรื่อยๆอะเธอ สโตนเฮจเนี่ยเคยติด1ในสิ่งมหัศจรรย์นะคะ ของโลกเหมือนกันอยู่ช่วงยุคกลางนะ ปัจจุบันนี้ 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกได้เปลี่ยนไปแล้ว ก็ใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันนะว่าแบบคือมันอ่านแต่ในหนังสือสังคมอะเธอเข้าใจ feel ปะแล้วก็แบบเป็นหินหินหินตั้งๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นทฤษฎีเชื่อว่ามีมนุษย์ต่างดาวเนี่ยมาตั้ง แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือที่ที่เราไปอะมันเป็นที่ราบ ฉะนั้นแล้วอะคือมันไม่มีทางที่มันหินมันจะเกิดขึ้นเองอะเข้าใจปะมันต้องมีคนไปวางหรือมันต้องเกิดการแบบเกิดอะไรไปตั้งอะเข้าใจปะมันไม่มีทางที่มันจะเกิดขึ้นได้ เขาก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยคือสิ่งมหัศจรรย์มากๆเลย เขามีมาประมาณ 3,000 ปีแล้วเนาะใช่ปะ
5,000เลยแหละ
5,000 ปีอุ้ยเอางี้เดี๋ยวเราไปถึงที่ก่อนเนาะเพราะตอนนี้อยู่บน shuttle bus
แม่น้ำ
คือหินเนี่ยมันมาตั้งอยู่ตรงเนี้ยได้อย่างไร อันนี้ก็ยังเป็นปริศนาคาใจของคนทั่วโลกนะคะทุกคนหนึ่งนั้นดิฉันพอมาเห็นของจริงฉันก็งงว่าอ้าวแล้วมาตั้งได้ไง
ใช่
เพราะว่า
ไม่ที่นี่เป็น
ตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ราบ
รู้จัก JK Rowling ไหมเขาเสกมา
จบแค่นั้นน่ะไม่มีอะไรยาก
แต่ว่าแอบกระซิบเรื่องเล่านิดนึงนะคะ ว่าจริงๆแล้วอะคนสายฝ่อเขาก็มูนะ เพราะว่าที่ตั้งหินสโตนเฮดตรงเนี้ยเขาจะมีตามดาวลัคนาของวันใดวันหนึ่ง อันนี้คือแนนไม่รู้เหมือนกันนะ moment พระอาทิตย์ตกลงไปอยู่ตรงกลางตรงนี้ เขาจะมารับพลังกัน เขาเชื่อว่าวันนั้นเป็นวันรับพลัง เป็นของสายมูของสายฝ่อเขากันนะ แต่ตอนนี้ <laughs> หนาวมากหนาวสุดๆ
ลม
ลมพัดมาทีแล้วนะสั่นทีแต่ว่าพอเห็นของจริงแล้วอะเชื่อไหมว่าก็แอบงง เพราะว่าหินทุกอันอะมีการขัดมาแล้ว ไม่ใช่เป็นหินแบบว่าหินธรรมดา แล้วมันมีอีกหนึ่งทฤษฎีที่เขาบอกว่าทางคนอังกฤษอะเขาเอามาตั้งกันเอง ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วเขาก็อุ๊ยแอบแอกันขึ้นมาว่าเฮ้ยมาได้ยังไงมาตั้งได้ยังไงเนี่ยมันเกิดสิ่งนี้ได้ยังไง แบบนี้ก็มีอีกหนึ่งทฤษฎีเหมือนกันก็จะได้
อืม ไม่มีใครรู้บนโลกนี้ไม่มีใครรู้เพราะว่าเขาเดากันหมดทุกคนจริง
เขาเก็บเป็นความลับ เอาจริงของจริงก็คือ Amazing อยู่นะทุกคนใหญ่มากเอาจริงมันก็เป็นแค่หินแหละ แต่ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตฉันเชื่อว่าอยากให้ทุกคนมาดูตรงนี้ เพราะว่าแบบ ขนลุกอยู่นะเหมือนมีอะไรบางอย่างอะเฮ้ยเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ในโลกอะโรมันเข้ามาตั้งถิ่นฐานในริมแม่น้ำเทมนะคะ ก็คือจริงๆแล้วคำว่าลอนดอนเนี่ย
เรียกว่าลอนดอน มาจาก
มันมาจากคำว่า
ลอนดอนนิว
ลอนดอนนิวมอ๋อ ที่มีความรู้ เทปนี้ฉันมีความรู้มากเลยอะสาระมันบังเกิดมากเลยอะหรือว่าโอ้โหตอนต่อไปก็ต้องมีเจ๊เก๋ตลอดกาลเพราะว่า จะได้มีความรู้ เฮ้ย คือทุกครั้งที่มาเนี่ยมันก็จะมีป้ายบอกความรู้อยู่ตรงนี้นะคะ โชคดีที่รอบนี้มากับเจ๊เก๋นะคะ ทริปนี้ก็จะมีความรู้หน่อยๆนะคะ แต่มุมนี้สวยมาก เป็นมุมแบบมุมไฮไลท์เขาป้ามุมเนี้ยฉันว่ามุมนี้เป็นมุมไฮไลท์นะ เห็นการเรียงหินโค้งๆตรงเนี้ย เอาดีถ้าเกิดใครมาก็เดินมามุมนี้เลย มาถ่ายมุมนี้เลย สวยเลย แสงเสริงได้อยู่ลมเลิมไม่ค่อยพัดใส่หน้า เดี๋ยวแนนพาไปต่ออีกที่หนึ่งดีกว่า อีกที่หนึ่งที่เราจะไปเรียกว่าอะไรนะคะ
เราจะไป หนึ่งในหมู่บ้านคอสเวิลด์นะคะ
หมู่หนึ่งในหมู่บ้านคอสเวิลด์ปะ
อยู่เรียกว่า Castle คุ้ม
แคสคุ้มปะเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปดีกว่า จะได้ไปดูกันนะคะ ตอนนี้เป็นอยู่ในส่วนหนึ่งของเมืองคอตเวิลด์นะคะ เป็นหมู่บ้านที่น่ารักติดอันดับนะคะ ฟ้าเปิดแล้วเรียบร้อย น่ารักสมชื่อจริงแก ให้ฉันมาอยู่ตรงนี้ฉันก็อยู่ หุยน่ารักมากโบสถ์เปิดหุยฟ้าเปิดมาก ต่อให้แดดแรงแค่ไหนเราก็ไม่กลัวนะคะ เพราะว่าเราทากาวิชมาแล้วนะคะหุยหมู่บ้านน่ารักมากเลยดูไปทางนู้นดิ หมู่บ้านน่ารักมากพอเห็นของจริงนะคะคือยิ่งแบบเฮ้ยทำไมบ้านเราไม่มีหมู่บ้านที่มันแบบทรงน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กอย่างนี้บ้างอันนี้ก็เป็นหมู่บ้านเก่าแก่ที่สร้างด้วยอิฐนะคะ ทั้งหมดเลยก็คืออ่าวหิน
หิน
อยากจะมีความรู้อยากจะสาระแล้วนี่บ้านนี้ก็คือมีคนอยู่จริงๆนะทุกคนเดี๋ยวพาไปต่ออีกที่หนึ่งดีกว่าโรงอาบน้ำนะคะโอเค จริงๆแล้วจะพาทุกคนมากินร้านนี้ชื่อว่าอะไรนะเซงลี่ลุนนะคะ ทุกคนเป็นแบบร้านบันขนมปังที่อยู่มายาวนานมากตั้งแต่ปี 1482
600 ปี 600 ปี
ร้านเนี้ยตั้งมา600 ปีแล้วเธอแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ย ตอนเนี้ยเราอยู่กันตรงเมืองอาบน้ำใช่ไหมเป็นบาสอะไรสักอย่างนะ
เมืองบาส
เมืองบาสชื่อเมืองบาสบาสแปลว่าน้ำอาบน้ำห้องน้ำมา bathroom อย่างเงี้ยเธอ
เออใช่ อ่างอาบน้ำ
คนโรมันอ่ะเขาเข้ามาตั้งรกรากที่นี่เขาชอบอาบน้ำเอาวัฒนธรรมเนี่ยมาเผยแพร่ที่อังกฤษอะไรอย่างงี้ ก็เลยมีโรงอาบน้ำเกิดขึ้นนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะพาทุกคนเข้าไปเพราะว่าต้องซื้อตั๋วนะ 26 ปอนด์ต่อหัวอุ้ยแพงอยู่เลยเนี่ยแต่ว่าเมืองเนี้ยน่ารักมากสถาปัตย์น่ารักมาก
จริงเมืองน่ารักมากเลยอ่ะดูดิ
ทุกอย่างน่ารักมาก แล้วทำไมไอติมร้านเว้นร้าน คนที่นี่เขาชอบกินไอติมเหรอ
เหมือนอารีอ่ะเหมือนอารีที่มีคาเฟ่อ่ะ
เออ
อันเนี้ยคือแบบ
เอายังไงกินช็อกโกแลตไหมเมืองน่ารักจริง เดี๋ยวเราไปหาซื้อไอติมกินกันดีกว่า แล้วก็เข้าไปเมืองอาบน้ำของเขาดีกว่า หล่อมากไม่ไหวหรอกพี่สาวดูกัดปากด้วย Thank you อุ๊ยฉันแอบจับมือเขา
And
เธอเห็นหรือเปล่า
one
ความสุขเล็กๆของชะนีแก่
yeah.
อร่อยมาก เข้ามาข้างในเขาก็จะมีเครื่อง
เขามี ความอธิบายอะไรให้อย่างเงี้ยหรอ
อันนี้เครื่องอันนี้ก็คือแบบว่าไปฟัง
feel เหมือนมัคคุเทศก์น้อยในรูปแบบเนี้ย
อันนี้คือแผนผังเขานะคะ นี่ไงที่อาบน้ำ แล้วก็มีรูปโปรูปปั้นคือจริงๆสถาปัตย์เขาสวยมากๆเลยนะเนี่ย ในบ่อนี้นะคะ ก็จะมีเป็นน้ำแร่ มีแร่กำมะถัน มีนู่นมีนี่มีนั่น บ่อนี้ขั้นต่ำเป็นพันได้ไหมเจ๊
2,000 กว่าปี
<laughs> ถ้าเราลงไปแช่ เท่ากับว่าเราจะได้อาบน้ำแร่แช่น้ำนม
เอาจริงปะ ฉันว่าเด็กโรมันสมัยก่อนอะแอบเยี่ยว
แต่เดี๋ยว
เอากินมา กินมันมาละ
เราไม่มีใครล้าง เฮ้ยแต่ว่าจะบอกว่า 2,000 ปี แต่ว่ายังอยู่แบบสวยนะ ไม่กล้าจับมาก เดี๋ยวมีอะไรติดมือกลับบ้าน เลยเดี๋ยวเขามาขอคืน
ไม่ใช่
สวยมาก
มึงเป็นคนไทยตัวจริงเชื่อเรื่องผีมาก
<laughs>
ไม่กล้าจับอะไรเดี๋ยวเขามาหลอกคืน แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ให้แช่แล้วเพราะตอนนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ค่ะ
อ๋อ ไม่ใช่แล้วเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ น้ำก็เลยจะเป็นสีเขียวมรกต
แต่ว่าน้ำเนี่ยมันจะมีการเข้าถ่ายเทเข้ามาตลอด เพราะว่ามันมีแหล่งน้ำพุร้อนอยู่ด้านนอก
อืม
วิวนี้สวยจริง เจ๊ฝนวิวนี้สวยจริง รูปปั้นน่ะค่ะ ทุกคนจะบอกว่าจริงๆแล้วเพิ่งสร้างขึ้นมาในศตวรรษที่
19
19 แล้วก็แต่ละรูปปั้นเนี่ยเขาก็จะมีเป็นแบบจูเลียสซีซ่านะ เป็นจักรพรรดิหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยเฮเดรียน มีคอนสแตนติน
เฮเดียน คือเป็นคนดังอะไว้ง่ายทุกคนก็จะมาเป็นรูปปั้นอยู่ตรงนี้ก็ลองหาเอานะ
เขาบอก
จริงๆเขามีเขียนอยู่เบอร์
นี่ไงมีบอก
A เนี่ยคือจูเลียสซีซ่าคือฝั่งนู้น จูเลียสซีซ่าตัวเท่านั้นเหรอ คุณจูเลียสตัวเท่านี้เหรอ แต่เขาเก่งมากเลยนะในประวัติศาสตร์อะเขาเก่งมากๆเลยนะ
เขาทำอะไรอ่ะ
เขาเป็นนักรบนะ
อ๋อเอาเลย
นี่คือ
นี่ที่อยู่จากข้างล่าง
โรงน้ำแล้วนี่น้ำข้างล่างผุดขึ้นมา
เขาจะเห็นว่าน้ำมันยังมีเขาเรียกฟองน้ำผุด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 อยู่
อ๋อ
อ๋อ
เลย
อันนี้คือของจริงนะทุกคน นี่คือของจริง บ่อจริงอะไรจริง แต่กลิ่นจริงไหม
มันเหมือนกินตดฉันมากหรือว่าตดฉันมีกำมะถันวะ กินแบบนี้เลย
และนี่ก็คือบ่อน้ำนะคะ ที่เขาใช้อาบมาเป็นระยะเวลา 400 ปี ต้องเล่าก่อนว่าบ่อเนี้ยทำมาทั้งหมด 2,000 ปีนะ แต่ว่าใช้อาบจริงๆอ่ะคือ 400 ปีค่ะทุกคน แกดูหิน แกดูอะไร ทางเดินน้ำ น้ำแร่กำมะถัน ไปสู่บ่อ เอางี้ทุกคนเมื่อกี้ก็ออกมาจากโรงอาบน้ำแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ก็เป็นถนนทั้งเส้นเนี่ยไว้ช้อปปิ้งกันเลยนะ เดี๋ยวแนนขอตัวไปช้อปปิ้งก่อนดีกว่า แล้วก็ขอฝากไว้นิดนึงนะคะว่าทางทริปนี้เนี่ยแนนใช้กันแดดเป็นของ Gravich นะคะ บอกเลยว่าเขาจะปกป้องผิวของเราแล้วก็บำรุงผิวของเราไปด้วยนะคะ ในตัวคือแบบหลอดเดียวเอาอยู่ แล้วแนนชอบตรงที่ว่าสำหรับใครที่แพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้นะคะ เพราะเขามีทั้งสูตรแพ้ง่ายโดยตรงเลย หรือว่าเป็นสูตรแบบว่าอ่อนโยนต่อผิวเหมือนที่น้องแนนก็ใช้เหมือนกันนะคะ มีทั้งสีม่วงและก็สีเทานะคะ
สูตรสีเทาเหมาะสำหรับคนเป็นสิว
ยังไงแล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ โอ้โห EP ถัดๆไปนะคะ ยังไงแล้วก็จะอัดมาให้จุใจพร้อมกับพิเศษสุดๆ คือ โอ้โห ทริปนี้ก็จะเป็นแบบมีเกร็ดความรู้ตลอดเวลาแทรกให้นะคะ อันไหนที่แนนพูดผิดไปหรืออะไรไปไงก็ต้องขอโทษไว้ก่อนล่วงหน้านะ แต่ถ้าเกิดอันไหนแบบว่าใครรู้มากกว่านั้นก็พิมพ์คอมเมนต์บอกกันเข้ามาก็ได้นะคะ หรือว่าใครเคยมาแล้วที่นี่หรือว่ามีจุดไฮไลท์ตรงไหนที่เราควรที่จะไปในประเทศอังกฤษในลอนดอนตรงนี้นะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันได้เผื่อจะได้แชร์กันเนาะค่ะแล้วก็เผื่อแนนก็จะได้แวะไปตรงนั้นๆนะคะ ไปก่อนแหละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ